โรงเรียนบ้านหนองโง้ง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การนิเทศและติดตาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา กาฬสินธุ์เขต สาม
โรงเรียนบ้านหนองโง้ง ตั้งอยู่เลขที่ สิบสี่ หมู่ที่ ห้า ตำบลกุดค้าว อำเภอกุชินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ รหัสไปรษณีย์ สี่หกหนึ่งหนึ่งศูนย์
ภายใต้การบริหารงานของนายสุขสันต์ ขำคมเขต
ข้อมูลบุคลากรโรงเรียนบ้านหนองโง้งจำนวนทั้งหมด สิบ คน ประกอบด้วยผู้บริหาร หนึ่ง คน ครูประจำการ หก คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน และบุคลากร สอง คน
โรงเรียนของเรามีอักษรย่อว่า บงน คำขวัญประจำโรงเรียนคือ วิชาการเด่น เน้นคุณธรรม นำการกีฬา พัฒนาสิ่งแวดล้อม สีประจำโรงเรียนคือ สีเขียว ขาว เขียวแทนความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ ขาวแทน ความบริสุทธิ์ และคุณธรรม
ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนบ้านหนองโง้ง มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น หกสิบเจ็ด คน แบ่งเป็นระดับชั้นอนุบาล จำนวน สิบสอง คน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จำนวน ยี่สิบห้า คน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก จำนวน สามสิบสอง คน รวมทั้งสิ้น หกสิบเจ็ด คน
หัวหน้ากลุ่มบริหารงานประกอบด้วย นางสาวพลอยไพลินพัฒนโชติหัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการ นางสาวพัชดาพรโชติสวัย หัวหน้ากลุ่มบริหารงานงบประมาณ นางสาวปริยากรสุดสน หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล นางสาวสรัญญาสีทอง หัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั่วไป
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนปฐมวัย โรงเรียนบ้านหนองโง้ง โดยมีนางสาวปิยากรสุดสน เป็นครูประจำชั้น
โครงการพัฒนาการศึกษาปฐมวัย ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และหลักสูตรปฐมวัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
องค์ประกอบที่ หนึ่ง การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาการศึกษาประถมวัย มีหลักสูตรสถานศึกษา สอดคล้องกับบริบท และปรับปรุงใหม่ให้เป็นปัจจุบัน ครูผู้สอนมีแผนการจัดประสบการณ์พร้อมใช้ ครบตามหน่วยการเรียนรู้
องค์ประกอบที่ สอง การจัดสภาพแวดล้อมภายในและภายนอกห้องเรียน มีห้องเรียนสะอาด เป็นระเบียบ และปลอดภัย
องค์ประกอบที่ สาม การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ เชิงรุก Active Learning ครูจัดประสบการณ์การเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ตามแผนการจัดประสบการณ์ที่วางแผนไว้ ครูจัดประสบการณ์โดยบูรณาการกิจกรรม หก กิจกรรมหลักผ่านการเล่น มีการกระตุ้นให้เด็กทุกคนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม Active Learning ตามแผนการจัดประสบการณ์ที่วางแผนไว้
สามจุดสาม ครูจัดประสบการณ์เพื่อส่งเสริมพัฒนาการทุกด้าน ทั้ง สี่ ด้าน ด้วยการปฏิบัติจริง และสอดคล้องกับหลักการทำงานของสมอง อี เอฟ
องค์ประกอบที่ สี่ โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับปฐมวัย มีมุมวิทยาศาสตร์น้อย พร้อมมีสื่อ และอุปกรณ์ครบในห้องเรียนประถมวัย
ครูปฐมวัยได้รับการพัฒนาทักษะการจัดประสบการณ์ ตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย จากหน่วยงานต้นสังกัดอย่างต่อเนื่อง ครูจัดกิจกรรมตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยในชั้นเรียนสม่ำเสมอ
การนิเทศติดตามการใช้หลักสูตรการศึกษาพื้นฐาน ตามหลักสูตรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และหลักสูตรการศึกษาประถมศึกษาตอนต้น ป หนึ่ง ถึง ป สาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
มีการนิเทศและติดตามการจัดการเรียนรู้ของครูในโรงเรียน สังเกตการสอนในห้องเรียน และให้ข้อเสนอแนะในการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
ครูนำหลักสูตรไปใช้ตามแนวทางที่กำหนดไว้ ตามมาตรฐานหลักสูตร มีการตรวจสอบแผนการจัดการเรียนรู้ของครู และออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ครูใช้เทคนิคการสอนที่หลากหลาย เช่น Active Learning และการเรียนรู้แบบบูรณาการ ประเมินการมีส่วนร่วมของนักเรียนในการเรียนรู้ และปรับแนวทางการสอน
มีการใช้สื่อการเรียนรู้ เทคโนโลยีและนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ติดตามและสนับสนุนครูในการปรับปรุงแนวทางการสอนให้เหมาะสมกับผู้เรียน วิเคราะห์ปัญหาที่เกิดจากการใช้หลักสูตรและให้แนวทางแก้ไข ติดตามคุณภาพผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง มีการประชุมร่วมกับครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อสรุปผลการนิเทศ และกำหนดแนวทางการพัฒนาเพิ่มเติม มีการรวบรวมข้อมูลและรายงานผลการติดตามการใช้หลักสูตร เพื่อนำเสนอกับคณะกรรมการการศึกษา มีการนำข้อค้นพบจากกระบวนการนิเทศ และติดตามไปใช้ในการปรับปรุงหลักสูตรในอนาคต
การใช้สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา ครูนำหลักสูตรไปใช้ ตามแนวทางที่กำหนดไว้มาตรฐานหลักสูตร ตรวจสอบแผนการจัดการเรียนรู้ของครู และออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ครูใช้เทคนิคการสอนที่หลากหลาย เช่น Active Learning และการเรียนรู้แบบบูรณาการ ประเมินการมีส่วนร่วมของนักเรียนในการเรียนรู้ และปรับแนวทางการสอนหากจำเป็น สัมภาษณ์หรือเก็บข้อมูลกับนักเรียนเกี่ยวกับประสบการณ์การเรียนรู้
ครูมีการใช้สื่อการเรียนรู้ เทคโนโลยีและนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง มีการติดตามและสนับสนุนครู ในการปรับปรุงแนวทางการสอนให้เหมาะสมกับผู้เรียน มีการวิเคราะห์ปัญหาที่เกิดจากการใช้หลักสูตร และให้แนวทางแก้ไข ติดตามคุณภาพผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ครูมีแผนการใช้สื่อ นวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษาที่ชัดเจน มีการผลิตและใช้สื่อการเรียนการสอนที่หลากหลาย มีการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการจัดการเรียนรู้ มีนวัตกรรมหรือมีการวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนการสอน
มีการพัฒนาอบรมทักษะด้านเทคโนโลยีของครูและนักเรียนอย่างต่อเนื่อง มีการประเมินประสิทธิภาพของสื่อและเทคโนโลยีที่ใช้ มีทีมงานไอทีหรือครูที่รับผิดชอบด้านเทคโนโลยี มีการแบ่งปันและเผยแพร่สื่อ นวัตกรรม ในคลังสื่อ โอ บี อี ซี Content Center ประชุมร่วมกับครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อสรุปผลการนิเทศ และกำหนดแนวทางการพัฒนาเพิ่มเติม
รวบรวมข้อมูลและรายงานผลการติดตามการใช้หลักสูตร เพื่อนำเสนอกับคณะกรรมการสถานศึกษา นำข้อค้นพบจากกระบวนการนิเทศและติดตาม ไปใช้ในการปรับปรุงหลักสูตรในอนาคต
ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ ที่รับชมข้อมูลของโรงเรียนบ้านหนองโง้ง เรามุ่งมั่นพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่ออนาคตของเยาวชนไทย